กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ครับพบกับผมนะครับช่อง EC มาครับวันนี้นะครับผมจะไปเติมเงิน ToT กันครับเดือน10 เดือน900 บาทนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับว่าแรงจริงไหมครับตกเดือนละเฉลี่ยนะครับ90 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยนะครับเรา ไปเลยนะครับไปครับ
ใช่กดไลค์ ชอบกดแชร์ ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
คาเฟ่อะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับตรงตู้โทรศัพท์นะครับตอนนี้เราจะมาเติมเงิน ToT กันแล้วนะครับ เขาไม่ได้จ่ายครับ กดเติมเงินมือถือเลยนะฮะ
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเติมเงิน กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง หากถูกต้องกดยืนยัน
เดี๋ยวนะเราจะเติม100กันนะฮะ
กรุณาใส่ธนบัตรช้าๆ
เราจะใส่แบงค์พันนะครับว่าเราจะใส่ได้ไหมครับ ยังไม่กินครับ เอาเติมไม่ได้ฮะ ครับตอนนี้เราไปแลกแบงค์ร้อยมาเสร็จแล้วเราจะเติมกันแล้วฮะ
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเติมเงิน กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง หากถูกต้องกดยืนยัน เน็ตหมดซื้อเน็ตเพิ่มทาง AIS True dtac ได้แล้วที่ตู้บุญเติม กรุณาใส่ธนบัตรช้าๆ ทีละหนึ่งใบ ระบบกำลังทำรายการกรุณารอสักครู่ค่ะ
โอเคครับเติมเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเติมก่อนนะครับ ตัดไปเลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมา เติมเน็ต ToT กันนะครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปเช็คเน็ตกันก่อนนะฮะ เราอ่านหน้าจอแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราได้อ่านหน้าจอแล้วครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปเช็คดูนะครับ ว่าเงินเรา มีเท่าไหร่กันนะครับ ให้เพื่อนกดนะครับดอกจัน165นะครับ ดอกจัน2สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ โอเคครับ ตัวนี้กำลังขึ้นนะครับเนี่ยครับ เขาจะส่ง SMS มานะครับ ตอนนี้ครับผมมีอยู่นะครับ เนี่ยตะกี้ไปเติมเงินมาครับ927 บาทนะครับตอนนี้นะครับเรามีเงินอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเติมกันเลยครับว่าเติมได้ไหมครับเน็ต ให้เพื่อนๆนะครับกด ดอกจัน1809นะครับ เราจะสมัครเน็ตแบบไม่จำกัดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนี้คือเน็ตแบบไม่จำกัดนะครับ10 เดือนนะครับ ถ้าเราจะสมัครเน็ตนะครับ4 เมตรนะครับ กดดอกจัน1809นะครับดอกจัน50สี่เหลี่ยมนะครับโทรออกนะครับนี่เฉพาะนักศึกษานะครับบางครั้งก็สมัครไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช่นักศึกษานะครับต้องลงทะเบียนด้วยนักศึกษาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไป แล้วเปลี่ยนเป็น90ครับถ้าอีกหนึ่งเบอร์ครับอันนี้เป็นเน็ตไม่จำกัดนะครับ90 บาทนะครับเน็ตไม่จำกัดนะครับสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ1 เดือนนะครับเหมือนกันครับ อันนี้500 บาทครับต่อไป500 บาทนะครับ4 เมตรนะครับ500 บาท10 เดือนนะครับ ดอกจัน1809นะครับ กดดอกจัน500เดี๋ยวนี่ผิดนะกด500เลยนะครับ แล้วสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ4 เมตรนะครับเน็ตไม่จำกัดนะครับ10 เดือนนะครับอันนี้จำกัดนะครับ4 เมตรนะครับ ต่อไปครับเน็ตไม่จำกัดนะครับที่เราจะสมัครกันนะครับ อันนี้เดือนละ100นะครับ10 เมตรนะครับอันนี้เป็นสมัครได้ทุกคนนะครับ เรามาเนี่ยดอกจัน100นะครับสี่เหลี่ยมนะครับโทรออกนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับ สมัครได้ทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาเท่านั้นนะครับ นี่ก็จะสมัครได้นะครับ900นะครับ ดอกจัน900เลยครับ สี่เหลี่ยมโทรออกเลยครับดอกจัน18090นะครับดอกจัน900สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับว่าเราจะสมัครได้ไหมครับ ไปลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนๆเขาไม่ได้จ่ายนะครับ ToT โอเคนะครับเรากดไปแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะได้ไหมครับ ตอนนี้ครับช้ามากเลยครับ กำลังใช้รหัสนะ ถ้าเราพิมพ์1ไปนะครับเขาบอก พิมพ์1เพื่อยืนยันสมัครเน็ตนะครับ900นะครับความเร็วสูงสุดนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับ4 เดือนนะเราส่งไปเลยนะ เพื่อนๆกรุณารอสักครู่จะได้รับ SMS นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอ SMS ก่อนนะครับ น่าจะรอไม่นานนะฮะ หวังว่า เดี๋ยวรอรับก่อนมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ตอนนี้นะ You are my friend มาแล้วครับ 8:55นะครับตอนนี้ครับ สองทุ่ม 55นะครับ วันที่5เดือนที่8นะครับ2021นะครับค่อยหมดนะครับเขาบอก You are my friend ครับผมไม่รู้จักนะครับ โอเคนะเรามาเช็คเงินกันก่อนนะครับกดดอกจัน165นะครับ165ดอกจัน2สี่เหลี่ยมโทรออกเลยนะครับเช็คเงินนะครับ โอเค You are my friend นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะตอนนี้นะเรากำลังเช็คเงินอยู่นะครับว่า มีอยู่เท่าไหร่นะฮะ โอเคนะเร็วๆๆๆๆนะครับโอ้โหช้าๆอยู่ได้นะ อยู่27บาทนะโอเคครับตอนนี้ครับเราสามารถเปิดเน็ตได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราลองเปิดเน็ตกันดีกว่านะฮะ โอเคครับตอนนี้เงินหายไปแล้วนะ You are my friend โอ้สตังค์ ดูดิหายไป26บาทจุด9996บาทนะครับตอนนี้นะหายไป4สตังค์นะฮะ มันกินไป4สตังค์นะฮะโอ้โห เดี๋ยว You my friend นะครับเราไปเช็คเน็ตกันนะครับ หายไปไหนแอปหายไปไหนแล้วครับแอปเช็คเน็ตนะ โอเคนะมันไม่อยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คใน Google ดีกว่านะฮะ โอเค Google Home มีไหนครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเรากำลังเข้า Google Home อยู่นะโทรศัพท์จะช้าหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อเพื่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรา กดเข้าไปเลยครับเช็คเน็ตนะครับ กดเข้าไปนะเช็คเน็ตอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวทดสอบเน็ตนะฮะหรือว่าเราจะเขียนทดสอบเน็ตนะฮะเรากด TOT เข้าไปนะครับผมว่าน่าจะตรงมากเลยนะครับแอปนี้นะครับ เราเริ่มเลยครับตอนนี้ครับ สองทุ่ม 57นะครับแล้วแต่เวลานะครับ นี่ครับ TOT นะครับจะได้ปิงเท่าไหร่นะครับเรามาลุ้นกันเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ครับอยู่ที่10เมตรนะครับเราโหลดนะครับ แล้วแต่เวลานะครับบางช่วงเวลาก็ได้เยอะนะครับบางช่วงเวลาก็ได้50กว่าเมตรนะครับน้องๆอัพโหลดก็จะได้ประมาณ30กว่าเมตรนะครับสูงสุดนะครับที่ผมเคยเช็คได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับได้15เมตรนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาครับ ตอนนี้ครับกำลังเช็คอัพโหลดอยู่นะครับ อัพโหลดก็ได้ไป 0.0 นะ 0.8 นะครับ1เมตรแล้วครับตอนนี้ขึ้น ยังไม่ถึง1เมตรแล้วครับ ขึ้น1เมตรเดี๋ยวก็ไม่ขึ้นนะครับ เพื่อการ test นะครับเราขอทดสอบอีกสัก2รอบครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าทดสอบได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตอนนี้ครับสัญญาณอยู่ที่2ขีดนะครับ 4G นะครับ ผมย้ำเลยครับเขาไม่ได้จ่ายครับแต่ผมจ่ายเขาเองนะครับ อันนี้นะครับสั่งมาจาก แอปนะครับ แอปออนไลน์นะครับ เรามาสั่งมาจากแอปออนไลน์ประมาณ100กว่าบาทนะครับเดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ดูนะครับประมาณเท่าไหร่นะ มีเน็ตฟรีให้2เดือนนะอันนี้เขาลงทะเบียนไว้ให้แล้วนะครับ ถือว่าดีครับถ้าเขาลงทะเบียนไว้ให้นะครับเราไม่ต้อง มาเสียเวลาลงทะเบียนนะครับเพราะที่นี่ไม่มีที่ลงทะเบียนเหมือนกันนะครับ ที่หมู่บ้านผมครับไม่มีที่ลงทะเบียนเหมือนกันนะครับ TOT ครับไม่มีที่ไหนขายครับ นอกจากศูนย์นะครับหรือว่าไปซื้อที่ศูนย์นะครับ2เดือนแค่60 บาทนะครับถ้าคุณสั่ง ในออนไลน์หรือ นะครับประมาณสัก100กว่าบาทนี่แหละครับ ถือว่าคุ้มนะครับ100กว่าบาทนะครับ ประมาณ130 140 100ประมาณสัก150นะครับไม่เกิน150 บาทนะครับ ก็คุ้มแล้วครับผมพูด ยังเมื่อกี้ได้2เมตรนะครับอัพโหลดนะครับเราโหลดประมาณ10กว่าเมตรนั่นแหละครับเอาละทีนี้ครับเราเช็ดรอบที่3แล้วนะครับน้องๆเราดูกันเลยครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ16นะครับตอนนี้ขึ้นไป16เมตรแล้วนะโอ้โหหน้าจอดับไปแล้วนะน้องๆมันน่าอัดอยู่ไหมอ๋อยังอัดอยู่นะครับน้องๆโอเคนะตอนนี้ขึ้นไป2เมตรนะครับอัพโหลดนะครับ1เมตรแล้วครับตอนนี้ตกลงมาครับ ย้อนใหม่เฟรม โอเคนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเน็ตของ TOT นะครับไม่จำกัดนะครับ เป็นยังไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์นะครับ ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับที่3คำได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเงินนะครับหมดไปแล้วครับ900 บาทนะครับวันนี้นะครับ ไปครับเพื่อพี่น้องนะครับผมทำได้นะครับอย่าชมคลิปอะไรอีกนะครับ บอกมาเลยครับน้องๆโอเคนะครับ ผมจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปเลยนะฮะ
Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body.